สวัสดีครับ ผมช่อง N Movie วันนี้ก็มาอยู่กับซีรีส์ The Strain เชื้ออสูรแพร่สยองซีซั่นสี่และความเดิมจากตอนที่แล้วกลุ่มของเฟดได้จับซังเจดีไซน์มาขังเอาไว้ และก็สอบถามเรื่องที่อยู่ของ The Master พวกเขาได้ขู่ที่จะฆ่าเมียของซังเจดีไซน์และพอซังเจดีไซน์ได้เห็นแบบนั้นเขาเลยยอมบอกที่อยู่ของ The Master ออกมาทันที แล้วหลังจากที่ได้รู้ที่อยู่ของ The Master แล้วควีแลนก็เสนอแผนการของเขาออกมาทันที และแผนการของเขาก็คือเขาจะนำรีโมทระเบิดนิวเคลียร์นั้นไว้กับตัวของเขา และก็มุ่งหน้าไปหา The Master ที่รังของมัน และถ้าตัวของเขาได้พบกับ The Master เขาจะสั่งให้เฟดนำระเบิดนิวเคลียร์ไปที่รังของ The Master ทันที และหลังจากนั้นเขาจะเป็นคนจุดระเบิดและกำจัด The Master ด้วยตัวของเขาเอง แต่หลังจากที่ควีแลนมุ่งหน้าไปหา The Master เขาก็ต้องพบกับความว่างเปล่าเพราะเนื่องจากที่ว่าตอนนี้ The Master กำลังมุ่งหน้าไปหาแซกและสถานการณ์ต่อจากนี้จะเป็นยังไงและจบแบบไหน และนี่ก็เป็นตอนสุดท้ายของ The Strain แล้ว The Strain เชื้ออสูรแพร่สยองซีซั่นสี่และพอเปิดเรื่องมาเราจะพบกับกลุ่มของเฟดที่ดูเหมือนว่าในตอนนี้ฝูงสตรีกอยได้บุกมาโจมตีพวกเขาและเป้าหมายของพวกมันก็คือระเบิดนิวเคลียร์และเนื่องจากที่พวกมันนั้นมีมากเกินไปกัสก็พูดออกมาทันทีว่าให้กลุ่มของเฟดนั้นนำระเบิดนิวเคลียร์หนีไปซะเพราะว่าเขาจะอยู่ถ่วงเวลาที่นี่ให้เองแล้วหลังจากที่เฟดได้ยินแบบนั้นเขาก็นำระเบิดนิวเคลียร์หนีออกจากที่นี่ทันทีส่วนทางด้านกัสเขาก็เข้าไปเผชิญหน้ากับฝูงสตรีกอยจำนวนมากแต่เนื่องจากที่พวกมันนั้นมีมากเกินไปเขาไม่สามารถที่จะสู้กับพวกมันได้และพวกเขาก็เริ่มสูญเสียพรรคพวกของพวกเขาไปทีละคนและเนื่องจากที่ตอนนี้พวกเขาก็เสียเปรียบเป็นอย่างมากกัสก็ไม่รอช้าเขาได้บอกให้ทุกคนรีบขึ้นรถและก็มุ่งหน้าหนีออกจากที่นี่ทันทีและส่วนทางด้านคุยแลนถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะโดนฝูงสตรีกอยล้อมเขาเอาไว้แต่ทว่าความสามารถของเขาก็ไม่ได้มีแค่นั้นเขาได้ควักปืนกลของเขาออกมาและก็สาดใส่สตรีกอยพวกนั้นไม่ยั้งและท้ายที่สุดเขาก็สามารถจัดการพวกมันลงได้และเขาก็ไม่ได้รับบาดเจ็บเลยแม้แต่น้อยและฉากได้ตัดมาถึงด้าน The Master ในตอนนี้เขากำลังจับตาดูพวกของเฟดผ่านสายตาของพวกสตรีกอยแต่ทว่าในจังหวะนั้นแซกก็ได้เดินเข้ามาและก็ได้ถามกับ The Master ไปว่าคุณสามารถจัดการพวกเขาได้ไหม The Master ก็ตอบกลับมาทันทีว่าไม่พวกมันสามารถหนีรอดออกไปได้ The Master ได้เดินเข้ามาหาแซกและเขาก็ได้พูดกับแซกออกไปทันทีแล้วตอนนี้เธอรู้หรือยังว่าพ่อของเธอนั้นเป็นคนแบบไหนเขาไม่ห่วงใยเธอเลยแม้แต่น้อยแล้วจากนั้น The Master ก็ได้เรียกแซกออกมาข้างนอกและเขาก็ได้พูดกับแซกออกไปว่าเราจะต้องหาระเบิดนิวเคลียร์ให้เจอเราจะหาพวกมันจนทั่วเมือง The Master ยังพูดออกมาอีกว่าการแสดงละครการอยู่ร่วมกันมันจบลงแล้ว The Master ได้เรียกฝูงสตรีกอยจำนวนมากมาหาเขา The Master ได้สั่งกับฝูงสตรีกอยพวกนั้นออกไปว่าให้ฆ่ามนุษย์ทุกคนที่อยู่ในเมืองซะและก็ตามหาระเบิดนิวเคลียร์ให้พบแล้วฉากได้ตัดมาถึงด้านกลุ่มของเฟดดูเหมือนว่าในตอนนี้เขาได้นำระเบิดนิวเคลียร์มาซ่อนเอาไว้ในอุโมงค์น้ำแห่งที่สามที่เป็นพื้นที่ก่อสร้างแต่หลังจากที่กลุ่มของเฟดลงจากรถเขาก็ต้องพบกับควีแลนที่มารอพวกเขาอยู่ที่นี่ควีแลนได้บอกกับพวกเขาออกไปว่า The Master ไม่ได้อยู่ที่รังของพวกมันเฟดเองก็ได้พูดกับควีแลนออกไปว่าทางพวกเราเองก็หนักไม่ใช่น้อยฝูงสตรีกอยได้บุกมาหาพวกเราเพื่อจะแย่งระเบิดนิวเคลียร์พวกเราเลยจำเป็นต้องทิ้งกัสเอาไว้ที่นั่นเพื่อถ่วงเวลาพวกมันเอาไว้พวกมันจะได้ตามเราไม่ทันแล้วหลังจากนั้นเฟดก็ได้พาพวกเขาไปที่ที่ปลอดภัยทันทีดูเหมือนว่าที่นี่จะมีห้องใต้ดินที่ลึกลงไปกว่าแป ปดร้อย ฟุตแล้วหลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็สามารถมุ่งหน้ามาถึงที่ห้องใต้ดินแห่งนี้และที่นี่มันก็กว้างใหญ่เป็นอย่างมากและมันก็ทำให้ควีแลนนั้นนึกอะไรบางอย่างได้แล้วฉากได้ตัดมาทางด้านกัสในตอนนี้เขาสามารถหลบหนีพวกสตรีกอยออกมาได้แล้วแต่ทว่าเขาก็ตัดสินใจที่จะยังไม่ไปหาเฟดเพราะเนื่องจากที่ว่าพวกเขายังเป็นห่วงทองที่ขโมยมาจากธนาคารกลางของรัฐบาลและพวกเขาก็สามารถรอดมาจากการบุกของฝูงสตรีกอยมาได้เพียงสามคนเท่านั้นแต่ในตอนนั้นมาคัสหนึ่งในสามที่สามารถหนีรอดออกมาได้เขากลับทำตัวแปลกๆเขาได้พูดออกมาว่าเขารู้สึกร้อนเป็นอย่างมากกัสได้เดินเข้ามาหาเขาทันทีและก็ต้องพบว่าเขานั้นติดเชื้อกัสได้พูดกับเขาออกไปทันทีเลยว่าและทำไมนายไม่บอกกับเราว่านายติดเชื้อมาคัสก็ตอบกัสออกไปทันทีเลยว่าตอนนี้เขากำลังนึกถึงความยิ่งใหญ่หลังจากที่เขาได้ทองไปกัสนั้นไม่รอช้าก็ควักปืนออกมาแล้วก็ยิงใส่แสกหน้าของมาคัสทันทีและหลังจากนั้นกัสและโรมันก็ตัดสินใจที่จะหนีออกจากที่นี่และก็ทิ้งทองเอาไว้แล้วฉากได้ตัดมาถึงด้านเอฟเขาได้พูดกับดัสออกไปว่าแซกนั้นได้ข้อมูลจากเราไปมากแต่โชคยังดีที่แซกยังไม่รู้จักที่นี่ดัสก็ได้ตอบเอฟกลับไปว่าอย่าโทษตัวเองเลยหมอไม่ว่ายังไงนั่นก็คือลูกของคุณเอฟก็ได้พูดออกมาว่าแต่ถ้าเป็นควีนแลนด์เขาคงจะฆ่าแซกทันทีซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ผมควรทำแต่ผมก็ทำไม่ได้ดัสก็ตอบกลับทันทีเลยว่าไม่มีใครสามารถทำแบบนั้นได้หรอกหมอถ้านั่นเป็นลูกของเรามีแต่คนโรคจิตเท่านั้นที่ทำได้แล้วฉากได้ตัดมาถึงด้านเฟสและควีนแลนด์ควีนแลนด์ได้พูดกับเฟสออกไปว่าเจ้าสิ่งนี้มันทำให้ข้านึกถึงรังของสามผู้เฒ่าในตอนที่เกิดการระเบิดครั้งแรกควีนแลนด์ยังพูดออกมาอีกว่าการระเบิดในครั้งนั้นมันสามารถฆ่าพวกเขาได้โดยที่ไม่ทำลายเมืองเฟสก็ได้ถามควีนแลนด์กลับไปทันทีเลยว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ที่นายเป็นห่วงเมืองนิวยอร์กควีนแลนด์ก็สวนกลับไปว่าตัวข้าไม่แต่ทว่าเจ้าต่างหากที่เป็นห่วงควีนแลนด์ได้พูดกับเฟสออกไปอีกว่าแต่ถ้าเจ้าอยากจะช่วยเมืองนี้และก็โลกใบนี้เอาไว้หมดเวลาของการทำอะไรครึ่งๆกลางๆแล้วควีนแลนด์ยังพูดออกไปอีกว่าตัวของข้ามองเห็นจุดจบแล้วเฟสข้ามองเห็นชัยชนะแต่ทว่ามันก็ต้องทุ่มเททุกอย่างที่ตัวของเจ้าและข้ามีตัวของข้ารู้จักเจ้ามากพอเฟสเมื่อถึงเวลาที่เจ้าจะทำอะไรสักอย่างเจ้าจะไม่สั่นคลอนข้ารู้ว่าข้าขอเจ้ามากเกินไปเฟสได้พูดกับควีนแลนด์ออกไปทันทีเลยว่าถ้านายมีแผนที่จะล้มเดอะมาสเตอร์และก็ช่วยเมืองนิวยอร์กเอาไว้ฉันเอาด้วยควีนแลนด์ก็สวนกลับมาทันทีเลยว่าตัวของข้ามีแผนแล้วแล้วหลังจากนั้นพวกเขาทั้งสองก็เดินเข้ามาเอฟกับดัสและก็ได้บอกกับพวกเขาออกไปว่าพวกเขามีแผนที่จะกำจัดเดอะมาสเตอร์แล้วพวกเขาได้บอกกับทั้งสองออกไปว่าพวกเขาจะล่อเดอะมาสเตอร์ลงมาข้างในนี้แล้วก็ทำการจุดระเบิดนิวเคลียร์และถ้าทำแบบนั้นมันจะทำให้เมืองนิวยอร์กนั้นปลอดภัยแต่ดัสก็ได้พูดออกมาว่าแต่ถ้าว่ารีโมทส่งสัญญาณไม่สามารถจะส่งสัญญาณผ่านชั้นหินลึกแปดร้อยฟุตลงมาได้เฟดก็พูดออกมาทันทีเลยว่าใช่เรารู้ในตอนนั้นควีนแลนด์จะยุ่งอยู่กับเดอะมาสเตอร์และก็ถ่วงเวลาให้กับพวกเราแต่ในตอนนั้นจะต้องมีใครสักคนลงมาข้างล่างเพื่อจุดระเบิดนิวเคลียร์นี้และใครคนนั้นก็ต้องเป็นฉันแต่หลังจากที่ดัสได้ยินแบบนั้นเธอก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเธอก็ได้เรียกเฟดเข้าไปคุยทันทีดัสได้พูดกับเฟดออกไปทันทีเลยว่าฉันไม่เข้าใจทำไมนายถึงตัดสินใจทำแบบนั้นเฟดก็สวนกลับมาว่าแต่ถ้าเป็นอับราฮัมเขาก็คงต้องทำแบบนี้แต่ดัสก็ยังไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้แต่หลังจากที่พูดคุยกันไปได้สักพักดัสก็ได้บอกความในใจกับเฟดไปว่าเธอนั้นชอบเฟดเป็นอย่างมากเฟดนั้นเดินเข้ามาหาเธอทันทีและก็ได้พูดกับเธอออกไปว่าเขาน่ะก็ชอบดัสแต่ทว่าเขาก็ต้องขอให้ดัสนั้นเจอคนที่ดีกว่าเขาแต่หลังจากที่เธอได้รู้ว่าเฟดยังยืนยันที่จะทำเรื่องนี้มันก็ทำให้เธอรู้สึกโกรธและเธอก็เดินจากไปทันทีแต่หลังจากนั้นเธอก็ได้เดินเข้าไปหาเอฟและก็ได้พูดกับเอฟออกไปว่าให้เอฟช่วยไปคุยกับเฟดหน่อยได้ไหม บางทีเขาอาจจะยังเปลี่ยนใจ แล้วฉากได้ตัดมาทางด้านแสกในตอนนี้เขาได้เฝ้ามองฝูงสตรีกอยที่บุกเข้าไปในเมืองและก็ฆ่าผู้คนจำนวนมากแซกได้ถามกับเดอะมาสเตอร์ออกไปว่าและจุดจบของเมืองนี้จะเป็นยังไงเดอะมาสเตอร์ก็ตอบกลับมาทันทีเลยว่าเมืองนี้กำลังจะตายและเราจะไปหาสถานที่ใหม่และเริ่มยุคสมัยของเราอีกครั้งยุคสมัยที่พวกมนุษย์และก็สัตว์มีชีวิตอยู่เพื่อรับใช้เราแล้วฉากได้ตัดมาถึงด้านเฟดดูเหมือนว่าในตอนนี้เขากำลังทำการวางระเบิดลิฟต์เพราะเนื่องจากที่ว่าถ้าเขานำเดอะมาสเตอร์ลงมาได้แล้วเขาจะทำการตัดลิฟต์เพื่อไม่ให้เดอะมาสเตอร์สามารถหนีรอดออกไปได้แล้วหลังจากนั้นไม่นานกัสก็มาถึงที่นี่กัสได้ออกมาจากรถและก็ได้บอกกับทุกคนออกไปว่าตอนนี้สตรีกอยได้ไล่ฆ่าคนที่อยู่ในเมืองจนหมดและมันก็อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้แล้วฉากได้ตัดมาที่เช้าวันต่อมาพวกเขาก็เริ่มแผนการของพวกเขาทันทีเฟนและเอฟได้ออกมาเดินข้างนอกเพื่อหลอกล่อพวกสตรีกอยเพื่อให้เดอะมาสเตอร์ได้เห็นพวกเขาแต่ทว่าในตอนนั้นเองเอฟก็ได้พูดกับเฟดออกไปว่าดัสได้ขอร้องให้ฉันช่วยมาคุยเรื่องนี้กับนายแต่ทว่าเฟดก็ยังยืนยันที่จะทำแบบนั้นแต่ในจังหวะที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันก็มีสตรีกอยตัวหนึ่งนั้นเห็นพวกเขาเข้าและเฟดก็สังเกตเห็นมันและดูเหมือนว่าแผนของพวกเขานั้นจะเข้าทางแล้วแล้วฉากได้ตัดมาถึงด้านเดอะมาสเตอร์หลังจากที่เขาได้รู้ที่อยู่ของกลุ่มเฟดเขาก็ไม่รอช้าเขาได้นำฝูงสตรีกอยบุกไปที่นั่นทันทีและเขาก็จะไปที่นั่นด้วยตัวของเขาเองและส่วนทางด้านแสกหลังจากที่เขารู้ว่าตอนนี้เดอะมาสเตอร์กำลังจะนำฝูงสตรีกอยบุกไปโจมตีกลุ่มของเฟดเขาก็ไม่รอช้าเขาได้ตัดสินใจที่จะตามเดอะมาสเตอร์ไปทันทีแต่แล้วหลังจากที่ใช้เวลาไม่นานเดอะมาสเตอร์ก็มาถึงที่หลบซ่อนตัวของกลุ่มเฟดแต่ทว่าเขาก็ต้องรู้สึกแปลกใจเพราะเนื่องจากที่ว่าควีแลนไม่ปรากฏตัวออกมาเลยแม้แต่น้อยแล้วหลังจากที่เดอะมาสเตอร์บุกเข้ามากลุ่มของเฟดก็ไม่รอช้าเขาได้ควักปืนออกมาแล้วก็ยิงใส่ฝูงสตรีกอยพวกนั้นไม่ยั้งแต่ในตอนนั้นเดอะมาสเตอร์ก็ได้ส่งเสียงอะไรบางอย่างออกมามันทำให้กลุ่มของเฟดรู้สึกแสบแก้วหูเป็นอย่างมากและทำให้พวกเขาตกอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถที่จะสู้ได้ในตอนนั้นกลุ่มของเฟดกำลังจะพลาดท่าควีแลนก็ได้โผล่ออกมาและก็จับเดอะมาสเตอร์ลงไปในลิฟต์เพื่อจะส่งเขาไปที่ห้องใต้ดินแต่ในตอนนั้นแซกก็โดนลูกหลงไปด้วยและก็ทำให้เขาอยู่ในลิฟต์กับเดอะมาสเตอร์และพวกเขากำลังจะถูกส่งลงไปที่ห้องใต้ดินแต่ในตอนนั้นเอฟได้สังเกตเห็นว่าแซกได้ถูกส่งไปที่ห้องใต้ดินด้วยเขาก็ไม่รอช้าก็เข้าไปในลิฟต์และก็ลงไปที่ห้องใต้ดินทันทีแต่ถึงแม้ว่าเฟดจะพยายามที่จะห้ามเขาแต่ทว่าเขาก็ไม่ฟังเลยแม้แต่น้อยเขาตัดสินใจที่จะตัดลิฟต์และก็ลงไปที่ห้องใต้ดินทันทีแล้วฉากได้ตัดมาทางด้านควินแลนและเดอะมาสเตอร์ในตอนนี้พวกเขาทั้งสองกำลังเข้าปะทะกันอย่างดุเดือดแต่ทว่าฝ่ายที่เป็นฝ่ายเสียเปรียบก็คือควินแลนแต่ในตอนนั้นตอนที่ควินแลนกำลังจะถูกเดอะมาสเตอร์จัดการควินแลนก็ได้คว้ามือไปที่คอของเดอะมาสเตอร์และเขาก็ได้ดึงเส้นเสียงของเดอะมาสเตอร์ออกมามันทำให้เดอะมาสเตอร์รู้สึกเจ็บปวดเป็นอย่างมากและเดอะมาสเตอร์ก็ไม่สามารถส่งเสียงรบกวนได้อีกต่อไปแล้วส่วนทางด้านควินแลนในตอนนี้เขาล้มลงและเขาก็ไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาได้แล้วและเขาก็ได้พูดกับเดอะมาสเตอร์ออกไปว่าข้าชนะแล้วแล้วหลังจากนั้นต่อมาเดอะมาสเตอร์ก็ได้เดินเข้าไปหาควีแลนและก็ได้พูดกับควีแลนออกไปว่าพวกนอกคอกและหลังจากนั้นเดอะมาสเตอร์ก็ได้ยกเท้าของเขาขึ้นมาและก็ได้บดไปที่กะโหลกของควีแลนทันทีและสุดท้ายนี่ก็คือจุดจบของควีแลนแล้วฉากได้ตัดมาทางด้านเอฟในตอนนี้เขาเพิ่งได้สติและก็เพิ่งฟื้นขึ้นมาเขาไม่รอช้าเขาเดินไปหาระเบิดนิวเคลียร์ทันทีและส่วนทางด้านเดอะมาสเตอร์หลังจากที่จบการต่อสู้กับควีแลนเขาก็ได้รับบาดเจ็บไม่น้อยและเขาก็รู้สึกเหนื่อยล้าเป็นอย่างมากแต่ในจังหวะนั้นเองแซกก็ได้สังเกตเห็นพ่อของเขาที่กำลังเดินเข้าไปหาระเบิดนิวเคลียร์แซกไม่รอช้าเขายกปืนชี้ไปที่พ่อของเขาทันทีในตอนนั้นเดอะมาสเตอร์ก็ได้พูดกับแซกออกไปว่าฆ่าเขาซะแแซกแต่ทว่าแซกก็ได้หันมาหาเดอะมาสเตอร์และก็ได้พูดกับเดอะมาสเตอร์ออกไปว่าผมทำไม่ได้เพราะถึงยังไงเขาก็เป็นพ่อของผมแซกหันปืนเข้าหาเดอะมาสเตอร์แล้วก็ลั่นไกใส่เดอะมาสเตอร์ทันทีเดอะมาสเตอร์ได้ลุกขึ้นมาแล้วก็เดินเข้าหาแซกและก็ได้พูดกับแซกออกไปว่าฉันผิดหวังในตัวนายจริงๆและหลังจากนั้นเดอะมาสเตอร์ต้องการที่จะให้แซกเป็นผู้สืบทอดเอฟไม่รอช้าเขาบุกเข้าไปช่วยแซกทันทีแต่ทว่าเขาก็พลาดท่าและถูกเดอะมาสเตอร์จับได้และเดอะมาสเตอร์ก็ตัดสินใจที่จะเลือกเอฟเป็นผู้สืบทอดแล้วหลังจากนั้นไม่นานเอฟก็สามารถฟื้นขึ้นมาแต่ทว่าในตอนนี้เดอะมาสเตอร์ยังไม่สามารถที่จะควบคุมร่างของเขาได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอฟเลยขอร้องให้แซกช่วยพยุงเขาไปที่ระเบิดนิวเคลียร์ทันทีเพื่อจะจบเรื่องนี้และในช่วงสุดท้ายในขณะที่เอฟกำลังจะกดระเบิดนิวเคลียร์เดอะมาสเตอร์ก็สามารถยึดร่างของเขาได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และแผนการของเขาก็ล้มเหลวแล้วหลังจากที่ยึดร่างของ เอฟ ได้แล้วเดอะมาสเตอร์ก็พูดกับแซกออกไปทันทีว่าลูกชายของข้าแซกได้วิ่งเข้าไปกอดเดอะมาสเตอร์และก็ได้พูดกับเขาออกไปว่าพ่อครับผมไม่รู้ว่าพ่อยังจะอยู่ข้างในนั้นไหมแต่ถ้าว่าถ้าพ่อยังอยู่ผมรักพ่อแล้วหลังจากที่แซกพูดจบแซกก็ทำการกดระเบิดนิวเคลียร์ทันทีและสุดท้ายการระเบิดครั้งใหญ่ก็เกิดขึ้นและมันก็โค่นเดอะมาสเตอร์ลงไปได้แล้วหลังจากที่เดอะมาสเตอร์หายไปสตรีกอยที่อยู่บนโลกใบนี้ขลาดของพวกมันก็ลดลงและสามารถจัดการพวกมันได้อย่างง่ายดายและห้าปีต่อมาสภาพอากาศของโลกก็กลับมาเป็นปกติและแสงแดดก็สาดส่องเข้ามาในเมืองนิวยอร์กอีกครั้งแต่ถึงแม้สตรีกอยบนโลกจะถูกกำจัดไปหมดแล้วแต่ทว่าพวกรัฐบาลก็ยังคงขังพวกมันไว้สามตัวและเหตุผลที่พวกเขาต้องทำแบบนั้นก็เพื่อคิดค้นอาวุธที่สามารถต่อกรพวกมันได้เพื่อเหตุการณ์เลวร้ายจะเกิดขึ้นมาอีกครั้งส่วนทางด้านผู้คนที่เคยกอบกู้โลกนี้เอาไว้ทุกคนก็พากันแยกย้ายไปสิ่งที่ตนอยากทำและสถานการณ์ของโลกใบนี้ก็กลับมาสงบสุขอีกครั้งและเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ต้องขอบคุณแสกหลายคนอาจคิดว่าเขาเป็นตัวปัญหาแต่ทว่าเขาก็จบปัญหาที่เขาแก้ขึ้นมาด้วยตัวของเขาเองและท้ายที่สุดนี้ผมก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนเป็นอย่างมากที่ติดตามรับชม The Strain และอยู่ด้วยกันมาเป็นเวลาถึงสี่เดือน The Strain เชื้ออสูรแพร่สยองซีซั่นสี่